ก็ลงมาลงนะ
มันลามเสียไปดูคน
หลักที่จะ เกิดมาหอกไปดูผู้เลือกเลย
ได้ทำงาน ก็ซื้อเขาก็ได้ได้เฮ็ดยังบ่ได้ก็เฮานี่
เอาก็กำลังสิได้ตอนนี้
อืม ก็สิไปเขาทางใดเนาะ
หรือบ่หาเลาะลงไปเลย
หลังจากฝนหยุดตกพี่น้อง สาวแสงนางก็ปวดอยากไปหาเห็ด ฮ้านก็บ่เมื่อเปิด
ฝนมันตก
ฝนเขาก็หยุดตกวงไหนนี่พี่น้องวงไหนนี่ ทางยังซุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
พอแซงไปหาเห็ดก่อนสิได้จักดอก
น้ำไหล
ได้แน่นอน
สาวแสงก็เลยบ่ได้เมื่อเปิดฮ้าน เขาเจ้าว่าเห็ดออก
เลาะขึ้นมา
เฮาก็เลยจะไปหาเห็ดท่านผู้ชม ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิได้บ่พี่น้อง
มาลุ้นเด้อว่าสิได้บ่ได้แน่นอน
เบิ่งแน่เราถือกระตาใหญ่ๆว่าสิไปเมาเห็ดมาแล้ววะ ให้คุ้มกับการปิดห้านมื้อหนึ่ง บ่ได้เมื่อเปิดห้าน
เดี๋ยวนี้ปิดดูอะไรได้เดี๋ยว
ฝนก็ ตื่นตะกี้ตื่นมาว่ามันสิแดดพี่น้องว่าสิพ้อแสงแดด ตื่นมาแหมตกคือเก่า
ตกแห้งเศร้าเลย
ในน้ำมันไหลทางอยู่ ตกขอนเศร้าพี่น้อง
จะ เขาไปปลูกแค่
สัตว์นำนำ เขาสวรรค์เขาว่า บ่มีพากันลงไปอั่นโต่งพู้นพี่น้อง
หาลงลิง
กับ คู่แฝด หมอหนึ่งน่ะไปเลี้ยงงัว
เห็นแฝดหนึ่ง
ผู้หนึ่งน่ะลงไปอั่นยามโต่งท่านได้ขึ้นมาอยู่พี่น้อง เฮาก็เข้าป่าหาเห็ดตัว บ่มีดอกแสงแถวนี้นะ เมื่อน่ะข้อยไปเลาะกับอัน พรชัยแล้วก็ชาววันไปบักไกลๆหนึ่ง
มื้อนั้นเธอก็ได้
ยังบ่ได้
มื้อนี้ฉันกินมา
แต่ว่าเขาเจ้าอะมันออกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าแถวเฮาเนี่ยยังบ่ทันมีไผได้ดอก ไผไปก็พอได้แต่อั่น บ่ฮอดฮอดอยากแกงอยากบ่อยากพอแกง เอาะหนึ่ง ฝนตกพี่น้องเอ้ยพายุเข้าอย่างหนัก ตกต่อเนื่องตกเรียนมือตกติดมือ โพดโพฝน
เฮ็ดหยัง
เห็นแล้วเหรอแสง
เฮ็ดขี้เบื่อค่ะ คิดว่าเฮ็ดปวกบาน
ยังบ่ทันได้มีไผได้อันหมู่เห็ดปวกพี่น้องแถวเฮา ไผไปหาก็ยังบ่พ้ออยู่ โคกแถวเฮามันโคกบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ไผไปก็พอได้แต่อันอันนั้นพอได้แต่เห็นดำละดอกสองดอกบ่พอสิได้เต็มตาคือตะกี้แต่ว่ามื้อนี้สาวแสงอยากไปพี่น้อง
หมาหมานหมอน
พานางไปเลาะไปเบิ่งว่าสิหมานส่ำใด
น่าลงอ่ะ
ถือกระตามาบักใหญ่หนึ่งสองตาเต็มตานี่จักสิพานางมา
บ่เตะบ่มือ
คันบ่เต็มบ่เมื่ออยู่ไสก็หาหาจนพ้อพุ่นตอนนี้ก้าวเข้าสู่ป่าแล้วพี่น้องมาดูสิว่าจะได้กี่ดอก
ไปสิเพาะก่อน
พ่อหมู่เฮ็ดปวกให้ใหญ่เก็บจนตะพ้องกัน
สอดแมลง
ค่ำพู้ก็บ่เบิดคือสิม่วนเนาะก็สิเมื่อครับเอารถไถเพื่อมาแก่เอาตอนนี้ต้องเลาะหาก่อนพี่น้องก้าวเข้าเขตป่าเห็ดแล้วพากันเลาะหาเห็ดอยู่พี่น้องเข้ามาถึงป่าแล้วสาวแสงแล้วพ่อเห็ดเห็ดอะไรหรือ
หมานแหกหมาน
แปดกูสิเห็นเห็ดละโงกพี่น้องโอ้กำลังงามเลย
นี่
จูมพี่น้องเลย
แหกหมานแม่นอยู่บ่เนาะ
ของกระเพาะบ่แม่นเห็ดขี้กระเดือนบ่
บ่ให้ขี่กระเดือมันดำ
มันคือบ่มีหมู่กันวะแถวนี้ออกออกดอกเดียวบ่
มันพวกเก็บไปบ่ได้หมู่ไป
เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งพี่น้อง
คันจูบมันนี่หาง่ายอยู่
มาทางนี้กับแม่บ่แป๊บเห็นแล้วพี่น้อง
บ่ลง
แสงจันทร์เขาก็เห็นวังหนึ่งนี่สอดแสงก็ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง
ลงเฮ็ดละโงกนี่
ว้าวพี่น้องกำลังงามเลย
เฮ็ดละโงกพี่น้อง
นี่พี่น้อง
นั่นลง
เขาก็ได้ผุละดอกกับสาวแสงสาวแสงหน้าก็ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง
พอดีงาม
เฮ็ดกำลังงามพี่น้องจ๋า
เป็นไงเนาะหมูมันเนาะ
รอหาเบิ่งหมู่มันก่อนกำลังออกพี่น้องเห็ดละโงกก็เห็นผู้ละดอกแม่บอกแป๊บเห็นเห็ดอีกแล้วเห็ดอะไรหรือคุณยายโอ้ยง่าไม่ก็ไหวเว้ยฟาดพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งในเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
แสง มาเบิ่งเฮ็ดอันนี้แสง
อืมแสงเอ้ยเบิ่งนะ
ป้าดพี่น้อง คือติยาวแท้อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะทุกคน ลงเอาไหม
ขาขา
ผู้พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดดอกเขียน
โอ้ย
มึงได้พูดทุนดอกมึงใหญ่เองนะ
จ้ะ
นี่พี่น้อง
โอ้ย
ปุ้ยขายาวเลย เว้อ
หักงามเด้อแจง
เฮ็ดดอกเขียนแสง
อืม
คานน่ะยาวยาวแสงเลย เออ
อืม แล้วน้ำป่าน้ำดง
ปาด
เอาไปแซง เอามาแกงที่เที่ยง
หุ่นดอกหนึ่งหูบักใหญ่หนูพี่น้อง
มาแซง
เพอเวอร์อยู่
อืม
ได้ดอกหนึ่งในพื้นนี่แม่
เป็นหมู่เป็นผู้เป็นละโงะคือบ่เป็นหมู่บ่
เฮ็ดหยังเสือเหลืองๆอยู่นะ
ไม่ได้มาแกงกินเที่ยงแค่
พุ่น
ป้าเฮ็ดคุณนายได้นะ
สิเต็มตาแล้ว
เออ จะเฮ็ดคุณยิงบ่เฮ็ดคุณนายแล้ว
โคตรใหญ่เลยพี่น้อง
อืมออกเป็นหมู่หมอแสง
บ้าน ไปย่างต่อ พี่น้องจ๋า บ่แป๊บพ่อเฮ็ดปวกพี่น้อง
ใช่คะ
คือน้อยแท้นี่นะ
แม่นบ่เฮ้ย
เฮ็ดปวกนี่ ปันก็สิบ่จักเฮ็ดปวกน้อยๆนะ
โอ้ย
<laughs> อลีได้ เด้นี่ฮะ
บ่แม่นเฮ็ดบานคำ เอามันยัง
โมเมนต์เฮ็ดบันค่ำมันยังน้อยได้แสง เฮ็ดปวก นี่นี่นี่ตัวจุมันนี่เบิ่งได้นี่
โอ้นี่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 
เออนี่ น้องก็ขึ้น
เฮ็ดปวกอยู่ได้ปะ
เฮ็ดปวกจริงวะ เบิ่งจนสิบ่ว่าบ่แม่นเฮ็ดปวกเฮ้ย มันคือเป็นแนวนี้วะ
นี่ปะ
น้อย
เออกันแน่นี่แหล้วมันก็กินไปที
เอาเฮ็ดปวกยาวนี่มันแนวนี้บ่แม่
อืมมันปวดนี้พอแล้ว
เฮ็ดปวกจิกพี่น้องนี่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 กำลังพ้นนี่นะนี่
แม่น
ห้องก็ขึ้น โอ้ยดีนี่นี่ดอกหนึ่งนี่
ปะหาหมูมัน
บ่นะมันก็ว่ามันต้องอยู่ในโพนตัวนี้ไป หากมันบ่ทันได้พ้นแน่นี่นะ
จืดเด้อเฮ้ย
นี่ก็บ่ใช่
มืดมาใหม่ โอ้ยังนี่น้อยอีกเนี่ยป้าอันนี้นะ
เออนะมันกำลังพ้นยังวะ เห็ดปวกมันก็เตะ
เราไม่ใช่ปวกแกน้อย
ลีได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนั้นบ่ฮู้ได้แซง
ทอดไปอยากเห็นเลย
เออ ค่อยค่อยแย่งแล้วแย่งอีกค่อยสิย่างกายแล้ว หากเขาเห็นดอกจุมันซื่อ
เอ๊บ่แป๊บหมาเด้อ บ่แป๊บเห็นเห็ดปวกก่อนหมู่
สังเกตเบิ่งจะสิว่าบ่แม่นเบิ่งนี่นี่ดอกนี่เขาก็ขึ้น
หัวขาด
อู้น้อยอีหลีพี่น้อง ตีนน่ะยาวอยู่ได้ เห็ดปวกดอกจิกเขาจะเอิ้นเห็ดปวกดอกจิกนี่
โอ้หอบบ่อยากเห็น
เอ๊ะมันต้องก็ขึ้นก็มันบ่บานนะบ่เห็นยังว่าแย่งแล้วแย่งอีกอยู่ คิดว่ามันบ่แม่น
จุ่มหนึ่ง มันออกใหญ่มาป่ะจ๊ะ
เคยว่ามันใหญ่ได้เห็ดอันนี้มันอยู่บ่ไกลดอก
แม่
หากแต่ว่ามันบ่ทันได้อันนี้เบิดอันนี้นะ เบิ่งนะพี่น้อง สังเกตเบิ่งนี่ จนสิว่าบ่แม่นเห็ด มันเบิ่งบ่ออกเลย มันน้อยแฮงอีหลี เห็ดปวกดอกจิกเห็ดปวกอันยามนี่แหละ
คันเราบ่เห็นตัวนี้ก็บ่แต่บ่เห็น
<laughs> คนแน่มาข่อยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็คือว่าเฮ็ดอันเฮ็ดขี้กระเดือนนะเฮ็ดอัน
<laughs>
น้อยๆนี่เฮ็ดเบื่อนะพี่น้อง ชี้กดกวดเบิ่งนู่นนี่นี่นี่จะว่าโผล่อยู่จ้ะ
เบิดแล้ว
ห้องกระพ้นพี่น้อง
จุ่มหนึ่ง
จุ่มนึง
จุ่มเดียวอีนี้
แต่ว่าคันมันออกแล้วมันออกลามได้เฮ็ดอันนี้
ขาเลยจ้ะ
อะโกยพี่น้องเลย พออยู่น้อยนึง เพราะเป็นบุญ
วาสนา
เพราะเป็นบุญตา คิดว่าสิหมู่ใหญ่ เลาะต่ออีกพี่น้อง เฮ็ดปวกกัด สิบดอก กัดดอกน้อยๆบ่คือเฮ็ดปวกตะกี้พี่น้อง อีกแล้วทุกคน เว้ย
เหียนพี่
อย่าพลาดโทษ <laughs> อ้อมเหงากกกระบกเลยพี่น้อง
ป้า ป้า เฮ็ดปัว
บ่าวแป๊บเจอแล้วนะทุกคน หมู่ที่สองหักหมู่หมู่ใหญ่หมู่น้อย กวดเบิ่งดูฮะเขากวดเบิ่งดู นี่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 พี่น้องห้องกระพ้นนี่นี่นี่
นั่นเนี่ยฮะยังเห็น
เอออ้อมไปอยู่ด้วยขังนะ ไอ้กุย
พี่ดอก พี่อ้าวหัวขาด
แนมมาประเทศบ้านอยู่
นี่จะจ่าแป๊บแล้วเห็น
นี่พี่น้อง
มันนี้จ่าแป๊บมาเด้อพี่น้อง อุ้ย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 
พุ่นอยู่ในอยู่ ขางนะก็มีแต่แสงเขาเห็นขางนะมันบานเนาะ
พุ่นไปเบื้องนั้นค่ะ
นี่นี่นี่เก็บรถนี่ชุ่มจุ่มนี่
จะเห็นบานเห็นจุ่ม
บานขางนะอีแมน
เนี่ยกระติ้วหนึ่ง
กวดออกมึงดูฮะ
ได้ไงไปแล้ว
พุ่นพี่น้อง
เบิดแล้ว
นั่นเถอะ
เบิดแล้วนี่
กวดเบิ่งดีๆ
คือมาเก็บสิแจ้ง
บ่นี่เอาขางนี่ก่อน
อืม
นี่น้อยนี่
โอ้ย
น้ำ
เป็นร่างเป็นน้ำพี่น้อง
สองดอกนี่
อืมคือมาเก็บเก็บ
นี
เว้ย่
เก็บเก็บเก็บ
นี่
ตัวใหญ่มันก็ใหญ่อยู่เด้
แม่ นี่
มันคือบ่ออกอ้อมเบิดนี่วะ
เนาะ
ป้าดแจกวักยาวๆนี่ได้เฮ็ดยาวอันนี้เนาะ
ขาพี่
โอ้ยพี่น้องเลย
อาเธอเบิดทาง
กวดเบิ่งดีๆนี่นะดอกหนึ่ง นี่นะนี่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  นั่นแหละวางปลายมีดจ้ะนะเห็นอยู่ยับไปอีกเออนั่น
นี่เนาะ
กวดเบิ่งดีๆจะว่าออกทั่วอยู่จากในนี้นะ
อ้าหัวขาด
โอ้ยพี่น้องหมูเห็ดปวกก็ได้ คันได้ว่าเห็ดละหมน คอยบอกแล้วปืดเบื้องดีๆนะ น้ำเจ้าน่ะนะแสงน่ะยังจุ่มอยู่นะ ปืดเบื้องดีๆเออ
อุ้ย
อ่ะมันไฟว่ามันเบิดมันออกลำลามอยู่เลยพี่น้อง ผู้ทั้งแม่บ่แป๊บผู้ นี่ไงทุกคน
นี่
เก็บเลย
มันก็ ค่ะ
มันกำลังพ้นพี่น้องใครแต่พ่อตัวจุ่มตัวบาน
โอ้ยังน้อยๆนี่
สังเกตเบิ่งจนอะไรอโล
ตัวนี้จนหัก แม่นอยู่บ่นี่
แมน เปิดเบิ่งดีๆนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยนี่
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่
มันยังเป็นน้ำอยู่นี่นะเนาะ
นี่ยังเป็นน้ำอยู่พี่น้อง
เนี่ย เอาอยู่ไว้เอามืออื่นบ่
นี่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 เห็นบ่นี่ เอาเลยเลยสิถ่ายถ่ายนอนมืออื่นยังเนาะ
เอามันหักเนาะ นี่เนาะไอ้น้อง
นี่เบิ่งในพี่น้อง
นี่
สังเกตบุดีนะบ่เห็นคันบ่เห็นดอกบานนะบ่เห็นเห็ดอันนี้นะอลี
แม่มันต้องมีบานนำ
เอ๊ะ
นี่มันต้องมี
ต้องมีบานปนนำจังสิเห็นแต่บ่แป๊บแนวเข้ามายังเห็นแต่บานพี่น้อง
ถ้ามีบานต้องมีหมู่
แม่น ในหั่นน่ะก็มันจักมันสิออกไปในไสแน่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ นี่ขึ้นน่ะน้อยๆนึง
นี่ โอ้ย ขออภัย
ชมกำลังปิดห่านมาอยู่เลยพี่น้องคุ้มอยู่
เห็นบอกว่าในความรู้สึกมันบอกว่าจะหมานอยู่นะแต่เรามันยังไม่เห็นเอง อ๋อนี่นี่นี่
พ่อหมูเห็ดปวกเสย
นี่
เดี๋ยวซุมันขึ้นนะกวดเข้าไปอีกด้วยนะ เออเปิดแล้ว แต่ว่าตีนน่ะยาวพี่น้อง ตีนยาว แต่ว่าดอกแต่ว่าขึ้นมันมันบานนะบ่ได้ใหญ่
น้อย
นี่เห็นบ่คอยแนมมาคอยเห็นอยู่นี่แล้วเด้นะ
เห็นอันนี้ ว้า
ถ้ามันบ่บานนะบ่เห็นหยังวะ
ว
ง่ายเก็บแล้วเลยได้
เดี๋ยวไลฟ์พอ
อืมเดี๋ยวล้าง
อันนี้มันดอกน้อย
อืม เก็บเอาเด้อมาอุ้มคนตะ
กำลังออกพี่น้องเลย
อุ้มมัน มันก็ไปเนี่ยกัน
ป้าอะไรเก็บ
ไปเก็บแล้ว
อู้พี่ อุ้ย
กำลังงามพี่น้อง นี่ไงทุกคน
เอาสลาวคือมันศูนย์หวาน
คันสิไปขูดก็จักสิขูดนั่นได้เนาะมันน้อย
นี่
โอ้
อืม
ใครแต่มันออกอยู่ในเงากระบก
ว้าว อุ้ยนี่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  อุ้ยนี่มันเป็นเงานี่
เกิดนี่มาเลย นี่บอกแป๊บแนมมาเห็นดอกนี่พี่น้อง แล้วก็แนมเห็นหมูมัน ป้าดทุ
ขาขา
ขายาวเลย นี่นี่ นี่ เห็ดงวดสุดท้ายเด้อพี่น้องเนี่ย เห็ดปวกดอกจิก
พี่เธอพี่ อ้าวคุณ
นี่เด้มันก็ลามมานี่อยู่ ลามอ้อมเงากระบกอยู่เด้ คันได้ว่าเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยหกเท่านั้นก็หมุนใส่ มันต้องพ่อขันสี่หาหมู่ดอกกันที่สิเต็มกระตา
สิบหัวจะได้พอกินแล้ว
เอ๊ะก็ต้องหมู่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หมู่ก็ต้องหมู่แบบ แตกแถวไปเลยนะแบบลามๆไปเลยนะ มืออื่นนี่นะสิ
เนี่ย
คันไพ่พ่อนะพ่อหมู่ใหญ่เด้อ
ไป
กวดเบื้องแถวนี้นะ
ไปเด้อขวดเด้อ
ป้าพี่น้อง สังเกตเบื้องพูนความหกอุ้มอุทึบอยู่
เก็บแล้วนี่เป็นอเติร์ด
คันมันออกขยาอยู่กับเก็บในหัวเป็น ผู้พี่น้องสองดอกอยู่ใน มันก็ลามมาแถวนี้ใช่เนาะ เจ้าว่ามืออื่นนี่เต็มอยู่จักพุ่มตัวนี้นะ
บ้านที่
ขยาอยู่จ้ะ เข้าไปผู้แซง พุ่น ไปบอกอย่าเก็บ
โอ้โห อุ้ยนี่เนี่ยนี่ดอกนึงนี่ นี่
โอ้กำลังพ้นนะเคลียร์มึงดีๆด้วย
อุ้ยป้านี่จุ่มหนึ่งพุ่นบักลายหนึ่งป้านี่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 
เอ๊ะมันออกโอ้เคลียร์เบิ้งนี่มันกำลังขึ้นเคลียร์เบิ้งดีๆนี่นี่นี่มองโพงนี่
อู้
มองดินโพงน้ำมือนี่เออ อู้พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดแบบทรมาน
โหด
สะเลยโอ้ยพุ่นได้จังว่าบ่เห็นอีแม่นะ
วุ้ ย
ผู้อ้อมเงาอันนี้นะ
ป้าอยู่ข้างพี่มาเดี๋ยวมี่ พุ่นข้างพุ่นเจ้าย่างมาทุกคน
เพิ่นเห็นนะเห็นช่องดอกนี่กันย่างไปเลยเพิ่นน่ะบ่ได้สังเกต
มันดำเลย
อืม
นี่
คืออยู่หกแท้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหแข็งม้อน
ค้างนั้นบริหกเลยปะ อุ้ยนี่เบื้องหัวมันเต็มนี่นี่
จิ้มแล้วนะอือง่ายวับง่ายวับเลย
พุ่นปะอยู่ข้างพุ่นบริหกไปโลด หัวปวก
ออกมาทุกคน
โอ้มันลามเลยพี่น้องเห็ดอันนี้เขาก็พ้น คันไปพ่อมืออื่นหรือว่ามือฮื้อนี่นะ
บะ
บ้าน
พอดีเก็บง่าย
เออ
บ่ต้อง
พอดีเห็นง่ายมืออื่นมือฮื้อนี่นะ
บ่ต้องหายากของ
เออเถาคันสูงนั่นนี่ ใหญ่
อุ้ยพี่
ดูนะเห็นบ่
อ้า
กล้องกับชีช่องเข้าไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หก
มันหกแหง สะเบิ่งดีๆมองดินโพงๆน่ะกำลังขึ้น
แข้งมา
พี่โอ้ยยังมีน้อยนึงเนี่ย
น้อยยังวะ
มันหน่อยก็พกไว้น้ำแข้ง
บ่สังเกตบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ว่าโถ่
นี่
หักอย่าหักตีมันบักยาวๆหนึ่ง
มันค่าอันนะนี่พี่พี่ มันค่าหักอันนะหักเพก
คุณพี่น้อง
มาทางนี้ก็บ่มี
น่ะเห็นบ่มันขึ้นนะ
ค่าใหญ่เลยเด้
คันแม่นว่าฝนบ่ตกนะดินหาตายเลยเห็ดอันนี้นะ
แม่น
แบบมันฮ้อนนะพี่น้อง แห้งตายเลยกระแดงไปเลย นี่อีแม่เราเห็นตัวสองดอกนั่นนะ
อืมเห็นแต่ตัวบานๆเลย มันเป็นเห็นไปกับแม่แต่ละขี้เนาะ
เออถาม
เออคันยายรุ่นเราเห็ดห่วย กอเพกตัวนี้แหละ
อีเมนี่อยากมานอยู่ได้อีเม
เราง่ายอีแล้วแหละกอเพกตัวนี้
เสียงก็ถึงง่าย
ว้าวนี่ไง
ปาดพี่น้อง
โอ้ยแสงเอ้ยทรมาน
หมุนเลย
จนเมฟแล้วนี่นะ
มืออื่นนี่พอดี
มือนี่บานนี่คันไฟเห็นนะ
พอดีถือกบเฮาเก็บง่าย
แมน
เออ
เห็นอยู่นะในเงานะ นั่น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  บ่แมนเงาตัวเทิงนะเห็นอยู่นะ ตัวนั้นแห้งดอกใหญ่แล้วอยู่ในเงาเทิง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง หมุน
เน่
คันว่าเฮ็ดแหละอยู่ใส่กระเลิกสำนึกกระหมุน
มันลามแต่ละคนนะ
ว้าดอกบางไง นี่ว้าว
โอ้ย ตีน ว่าแม่นนางแบบ พี่น้องเอ้ย
เบิดอะเบ้ย
เบิดละขาก็ที่บ่เห็นบ่ เบิดแล้ว ท่านได้ออกลาย
วู้ย
เดี๋ยวสินำเบิ่งหมู่เฮ็ดตัวนี้อยู่พี่น้อง แต่ว่าคนเขาเจ้าเข้ามาคือกัน โอ้อยากอยากอยากตับเนี่ย <laughs> พ่อหลายๆดอกดอกง่ายๆ
เห็ดไข่
ป้าพี่น้อง
นี่คือเห็ดไข่
อันนี้คือเห็ดไข่
เห็ดเรานี่เอง
อันนี้คือเห็ดเรานะทุกคนมันไม่ใช่เห็ดของใครหรอก
เราพอก็เห็ดเรานี่แหละ
ไม่เขาเจาะไม่เขาเตะ เขาเจาะมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้เห็ดไข่หอม
ปะเขากลับเขาน้ำมึงหมูตัวนี้เขาลงละครั้ง
เฮ้ยดอกน้อยมันได้หลายนี่มาเจาะเบิ้ง
ปกไว้
เอาเห็นไหมจ๊ะ
ปะนี่นี่เขาน้ำมึงหมูเฮ็ดตัวนี้เขานะเขาจะเอาลงละครั้ง ทุกคน คอยว่าแล้วคอยทำแม่งทำแม่งอยู่มันต้องลามมาทางนี้ โอ้บานมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันลามอะไรมันลามมาหนาพี่ พี่บานมาเลย โอ้ พี่พี่น้อง ขวมมาจนฮอดพี่ พี่ โอ้ยบานเราแซงซุมนี้นะ มันออกนะมันก็บ่ได้ออกห่างกันเลย นี่กุกบกตัวนี้ก็ต่อมานี่ ห้ามึงโลดแถวอ้อมแอมแถวนี้นะ บานแล้วพี่น้องไอ้ทางนี้นะ
ว้าว ก็มีออกก่อนออกหลังเนาะ
เปื่อย ซุ่มนี่คอยว่าออกก่อน มันจังลามขึ้นไปทางนี้นะ แม่นอะไรเฮ็ดนะมันมาแต่ทางนี้ มันลามขึ้นเทิงพุ่น ซุ่มนี่ออกก่อนมันบานแล้วพี่น้อง คันบ่บานนะบ่เห็น เอาออกเลยไปตองป๊าดตีนเพิ่น นางแบบลาว
เนี่ย
โพดอะไรพี่น้อง เด้ซุมมันจุ่มกันนี่ นี่ไง นี่ไง หล่นโคยหมดแล้วทุกคน
อันจุ่มเขาไหม
เปิดเบิ่งคักๆเจ้ามีจุ่มอยู่จัก
ดิ
เห็ดปวกดอกจิกนะทุกคน
อืมจบ
นี่ อุ้ยหักซ้ำ ขาดซ้ำ มันก็หมู่ใหญ่อยู่ได้ล่ะ
ก็มันดอกหน่อย
หากแต่ว่ามันน้อยแล้วมันเกิดแบบลามๆไป นี่ไงทุกคน
ว้าว
หมุนเข้าไปเลยแสง กวดเบิ่งให้มันเครื่องดินดูฮะจะว่ามีจุ่มอยู่เนี่ย
ทั้งบานทั้งโจม
บานแล้ว บานหมดแล้ว เบิดบ่
ปอดคอ ผู้
นางแบบยังวะ ขานางแบบพี่น้องหาต่อไปพี่น้อง วันนี้เรามากันสามคน เบิดหมานเราบ่จัก อีแม่ย่างมาล้อมนี่นะพี่น้อง มาเก็บมาเก็บ เห็ดปวก พี่น้องเอ้ย จะเพิ่นย่างมาบ่เห็นเห็ด ตะไก่เห็ดแล้ว แท่บ้านฉันร้อนอยู่นี่งามก็แท้
ใช่
นี่
โอ้แล้วได้เหรอ
หมองเจ้าย่างมาแหละเจ้าย่างกาย
แม่นสิบ่ ตากับปนันสิ
เฮ็ดบ้านฉันร้อนอยู่กะ
โอ้ยบ่ได้เห็นเห็ดเห็นหอนเนาะนี่นะ
นี่เบิ่งได้นี่ดอกจุมันนี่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 
โอ้ยแสงเอ้ย
นี่จิ้มมาได้นี่
ปล่อยมันอันออกซะ
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นเห็ดเห็นหอนเลยแหละ
พากันตากายเฮ็ดจุเพิ่นย่างมา
อืม โย มันบ่หูเด้อ หือ
ผู้มันลามบ่ครับผมจะ นี่เห็นบ่จุมันนะพี่น้อง ปุ
เออคันมันอันนั้นคันบ่เฒ่าก็เอาโลด
จุมันงามอยู่เด้
โอ้ยแน่
บ่สังเกตบ่เห็นหยังวะ
ๆเฮ็ดก็ได้ น้องเอ้ย อยู่สลาน่ะ
ต้มกินน้ำโฮบมัน
ก็สิงามแล้วก็สั่นนี่ ปวกปวก
ปืนออกนะไปตองนะ
โอ้ย
คือว่าจะย่างมาเลยทางนี้นะ
บ่
จิบะ
หนาไปกินดีกว่า
พ่อแล้วพี่น้องพ่อแกงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่านะทุกคนสิบโมงแล้ว พอดีเมื่อแกงเที่ยงเลยพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่ ชั่วโมงกว่าพี่น้องเลย ในใส่ ให้เราดูหน่อย นี่อันนี้คือของเมย์บอเป็บพี่น้อง
แต่เด็ด
แทนแทนแทนนี่ไงทุกคน อันนี้คือเห็ดปวกนะพี่น้อง ได้ซ้ำนี้แล้ว พอแกงพี่น้องจ๋าเมื่อล่างแกงอยู่เที่ยงพอดีกินเที่ยง ปะกลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะ
หาเฮ็ดกินกินข้าวพี่น้อง แกงเฮ็ดตอนเที่ยง เมื่อแล้วพี่น้องจ๋าพอกันคลิปหน้า ไปแล้วนะทุกคนสวัสดี ปะปะเมื่อ
วันเสาร์
เหนื่อย